สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ สำหรับพลนะครับมื้ออาหารสักมื้อไม่ว่าจะเป็นมื้ออาหารที่ดีแค่ไหนคงจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าปราศจากของหวานครับเพราะของหวานนะครับก็เปรียบเหมือนของขวัญครับเปรียบเหมือนรางวัลที่มีให้กับมื้ออาหารไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อมีก็รู้สึกว่าดีจังเลยนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราจะมาปรุงเมนูสร้างสรรค์เมนูของหวานพิเศษพิเศษที่พลเลือกสรรมาแบ่งปันกันครับเมนูของหวานๆของพลวันนี้จะหวานแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเข้าไปหวานกันในครัวเลยดีกว่าครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเยลลี่ผลไม้นะครับแต่จริงๆแล้วเยลลี่ก็สามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้เช่นกันเมนูของหวานๆเมนูแรกที่เราจะทำกันนะครับผมจะทำเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทำให้เจลาตินแผ่นนี้นุ่มขึ้นซะก่อนโดยการใช้น้ำเย็นนะครับอันนี้ผมจะใส่ เจลก้อนน้ำแข็งไว้นะครับน้ำของผมเย็นดีแล้วผมก็จะใส่ตัวแผ่นเจลาตินลงไปแช่ให้เขานุ่มดีครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาชงโกโก้อร่อยๆกันที่มีกลิ่นมิ้นท์นะครับอันนี้เป็นผงโกโก้ใช้ทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปสี่ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนประมาณสามร้อยมิลลิลิตรครับ แล้วเราก็คนให้ทุกอย่างละลายดีครับ เพิ่มความหอมของมิ้นท์นะครับโดยที่พลจะใช้มิ้นท์สกัดเลือกที่คุณภาพดีๆนะครับซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าสกัดจากมิ้นท์แท้ๆนะครับใช้เพียงเล็กน้อยก็มีกลิ่นหอมเย็นสดชื่นและก็รสชาติที่อร่อยแล้วครับ ผสมให้เข้ากันดีครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเจลาตินของเราดีกว่านะครับเจลาตินของผมก็นุ่มดีแล้วนะครับเราบีบน้ำส่วนเกินออกครับ อ่ะเราใส่แผ่นเจลาตินลงไปในโกโก้ร้อนๆที่มีกลิ่นมิ้นท์ที่เราได้ชงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคนให้ละลายดีครับ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงให้เจลลี่แข็งตัวดีครับ นอกจากตัวเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์แล้วนะครับผมก็ยังจะทำซอสด้วยครับซึ่งซอสที่ผมจะทำก็เป็นซอสช็อกโกแลตมิ้นท์เช่นเดียวกันแต่ผมจะใช้เป็น white chocolate นะครับซึ่งวันนี้ white chocolate ที่ผมใช้ผมจะเลือกใช้เป็น white chocolate compound นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเขาทำจากไขมันพืชนะครับแล้วเวลาที่เรานำมาทำช็อกโกแลตเนี่ยทำงานง่ายมากครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าความร้อนจะทำให้ช็อกโกแลตของเราแตกนะครับนำครีมเข้าไมโครเวฟนะครับไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไฟประมาณกลางๆใช้อุ่นสักประมาณหนึ่งนาทีก็พอครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สับช็อกโกแลตครับ ใช้ประมาณสักห้าสิบกรัมนะครับใส่ในถ้วยที่สามารถทนความร้อนได้อ้าว ครีมของเราก็ ร้อนร้อนพอที่ทำให้ช็อกโกแลตละลายได้แล้วใส่ลงไปเลยครับในช็อกโกแลตครับ ไม่ต้องใส่พรวดทีเดียวหมดนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับความร้อนของครีมก็จะทำให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายครับ พอละลายดีแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยครับ ผมก็อยากให้ซอส white chocolate ของเราเนี่ยนะครับมีกลิ่นหอมของมิ้นท์ด้วยเช่นกันเราใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยครับ แล้วเราก็นำไปแช่เย็นนะครับหลังจากที่แช่เย็นซอสก็จะมีเนื้อที่ข้นขึ้นเอาไว้เสิร์ฟกับเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์ของเราครับพอเจลลี่เซ็ตตัวดีแล้วนะครับอืมเราอาจต้องเอาเนี่ยครับ มีดหรือไม้พายเล็กๆนะครับ แคะให้ตัวเจลลี่เขาหลุดออกมาครับ แล้วก็ราดด้วย white chocolate mint sauce ที่เราทำไว้นะครับรอบๆครับ ผมแต่งจานด้วยช็อกโกแลตอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูหวานๆง่ายๆที่สำคัญชื่นใจแล้วก็อร่อยด้วยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
ไม่มีใครไม่ชอบชูครีมครับยิ่งสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ใครๆก็ชอบทานชูครีมวันนี้เรามาทำชูครีมที่มีกลิ่นอายของความเป็นชาดีกว่านะครับผมจะทำชูครีมไส้ชานมตะไคร้ครับพลใส่นมลงในหม้อนะครับแล้วก็ตามด้วยผงชาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตะไคร้แห้งครับ นำส่วนประกอบทั้งหมดไปตั้งไฟครับตัวไส้ชูครีมนะครับเราต้องทำให้เป็นลักษณะคล้ายคัสตาร์ดซะก่อนนะครับ ตัวคัสตาร์ดแน่นอนว่าเราจะต้องใช้ไข่แดงครับดังนั้น แยกไข่แดงไว้เลยครับไข่แดงสี่ฟองนะครับน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมครับ เราก็จะตีให้ไข่แดงกับน้ำตาลทรายเข้ากันดีก่อนครับพอตีเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของแป้งลงไปในการทำตัวคัสตาร์ดเราจะใช้แป้งสองตัวนะครับก็ได้แก่แป้งเค้กแล้วก็แป้งข้าวโพดอย่างละเท่าๆกันนั่นก็คืออย่างละสองช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันดีครับ ให้ส่วนประกอบมีลักษณะเช่นนี้นะฮะตัวชาของพลตอนนี้นะครับก็หอมกลิ่นตะไคร้แล้วก็หอมกลิ่นชาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมากรองนะครับใส่ในส่วนประกอบไข่ครับใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ รีบคนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยครับถ้าเราใส่หมดทีเดียวนะครับส่วนประกอบไข่จะสุกนะฮะต้องใส่ทีละน้อยและรีบคน ตัวชาอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับเราสามารถทิ้งได้ครับแต่ตอนนี้สิ่งที่พลต้องการด่วนเลยก็คือหม้อรีบล้างหม้อนะฮะ ล้างหม้อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาส่วนประกอบของคัสตาร์ดใส่ลงไปครับ แล้วก็นำกลับไปตั้งความร้อนอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะครับให้เราคนต่อสักอีกประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าแป้งสุกดีแล้ว แล้วเราก็รีบถ่ายใส่ชามผสมครับ เพื่อไม่ให้คัสตาร์ดที่อยู่บริเวณก้นหม้อไหม้ครับ เวลาที่เราพักตัวคัสตาร์ดให้เย็นลงนะครับเราจะใช้พลาสติกถนอมอาหารนะครับปิดลงไปบริเวณที่ผิวคัสตาร์ดเลยครับในระหว่างนี้นะครับที่เราพักตัวคัสตาร์ดของเราให้เย็นลงเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งชูของเรากันดีกว่าครับ แป้งชูสูตรนี้ง่ายครับอาศัยแรงงานอย่างเดียวครับ อ่ะในหม้อตอนนี้ของพลมีน้ำแล้วก็มีเนย เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ต้มให้เดือดนะครับประกอบกับคนให้เนยละลายดีเราจะใช้แป้งเค้กครับทั้งหมดหกสิบกรัมนะครับ ไข่ทั้งหมดสามฟองเช่นกันนะครับตอกแล้วก็ตีให้เข้ากันไว้เลย น้ำเดือดแล้วนะครับ แต่ว่าเนยของเรายังไม่ละลายดียังใช้ไม่ได้นะครับต้องคนให้เนยละลายหมดก่อนครับพอเนยละลายดีแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับใส่แป้งลงไปอย่างรวดเร็วครับแล้วก็คน ตัวแป้งก็จะดูดซับตัวของน้ำกับเนยเข้าไปนะครับเรานำมาวางบนไฟครับแล้วก็กวนต่ออีกเล็กน้อยครับ เอาละครับใช้ได้แล้วครับยกออกจากความร้อนนะครับผมจะคนให้ความร้อนลดลงเล็กน้อยก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปนะครับใส่ลงไปทีละนิดครับ แล้วก็รีบคน พอเข้ากันดีแล้วต้องแห้งแล้วนะครับเราก็จะใส่เพิ่มครับ เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายกแป้งขึ้นมาเนี่ยแป้งยังแข็งอยู่ยังไม่ได้นะครับ พอเราดึงขึ้นมานะครับแล้วแป้งมีลักษณะย้อยเล็กน้อยหล่นลงมาเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้แปลว่าใช้ได้แล้วครับในการอบแป้งชูนะครับเราใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับ เดี๋ยวเราเตรียมถาดอบรองกระดาษไขแล้วเรามาบีบตัวแป้งชูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับเตาอบพร้อมแล้วที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาสิ่งที่ผมจะทำนะฮะให้หน้าชูของเราเนี่ยมีความสวยงามนะครับเราจะฉีดน้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็นำเข้าอบเป็นเวลาสามสิบนาทีครับ ชูครีมของเรานะครับยังร้อนๆอยู่นะฮะเราพักบนถาดให้เย็นตัวลงนะครับอ่ะในระหว่างนี้นะครับผมก็จะมาตีนะฮะวิปครีมส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาตะล่อมให้เข้ากันเนื่องจากว่าเราต้องการให้ตัวไส้ของเราเนี่ยมีลักษณะเบาๆครับ ตัวครีมเนื้อแน่นดีแล้วนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราพักไว้นะครับเขาค่อนข้างจะหนักนิดนึงเราก็จะตีตัวคัสตาร์ดให้คลายตัวลงเล็กน้อยครับ ใส่ครีมลงไปนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะประมาณเศษหนึ่งส่วนสามก่อน เพื่อทำให้ตัวคัสตาร์ดของเราเนี่ยเบาลงในระดับหนึ่งก่อนนะครับ พอตัวคัสตาร์ดเบาลงแล้วเราก็ใส่ครีมที่เหลือลงไปเลยครับ พลจะบอกว่าคัสตาร์ดชาตะไคร้ของพลตอนนี้เรียบร้อยที่จะเข้าไปอยู่ในตัวชูของเราแล้วครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็โรยไอซิ่งนะครับ หลายๆคนคงอยากจะรู้นะครับว่าเนื้อด้านในเนี่ยเป็นยังไงเราลองมาตัดดูกันสักชิ้นหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมครับแป้งชูของเราข้างในนะครับก็เป็นโพรงเหมือนห้องที่คอยรับตัวคัสตาร์ดของเรานะครับและนี่ก็คือชูครีมสูตรที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องหลงรักชูครีมชานมตะไคร้ครับ
สนับสนุนโดย พาสต้าแอคเนซี่หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล ห้าพัน พี พี เอ็ม
ผมได้แยมสตรอเบอรี่มาเป็นของขวัญนะครับแต่ที่พิเศษมากก็คือว่าแยมขวดนี้เนี่ยไม่ได้แยมสตรอเบอรี่ธรรมดาเป็นแยมสตรอเบอรี่ออร์แกนิกนั่นก็หมายถึงว่าใช้สตรอเบอรี่ที่ปลูกโดยวิธีเกษตรอินทรีย์นะครับได้แยมดีๆมาอย่างนี้นะฮะก็เลยพยายามจะคิดถึงขนมอร่อยๆที่มีส่วนประกอบของแยมเป็นหลักผมก็เลยขอทำเค้กแยมสตรอเบอรี่และอัลมอนด์ละกันครับซึ่งเราจะทำในพิมพ์ลักษณะนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วรองกระดาษไขไว้แล้วก็เอากระดาษไขคลุมด้านข้างด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นอย่าลืมเตรียมเตาอบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวเรามาทำตัวเค้กส่วนชั้นล่างกันก่อนละกันนะครับซึ่งง่ายๆครับใช้เครื่องช่วยเลยครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองแต่ไข่สามฟองเนี่ยเราจะแยกเป็นไข่แดงและไข่ขาวครับตัวไข่แดงเราจะใช้สำหรับฐานดังนั้นพลจะใส่ไข่แดงลงในเครื่องบดสับได้เลยครับหลังจากนั้นก็ชั่งแป้งอเนกประสงค์สามร้อยกรัม แล้วก็ตามด้วยผงฟูสองช้อนชาใส่ตามลงไปเลยครับ นมสดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายเจ็ดสิบห้ากรัมแล้วก็กลิ่นของสตรอเบอรี่สุดท้ายก็ตามด้วยเนยเย็นๆอีกแปดสิบกรัมครับหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเครื่องนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับมาส่วนประกอบที่เราได้เนี่ยนะครับใส่ลงในพิมพ์ครับซึ่งเราจะใช้เป็นฐานของตัวเค้กนะครับใช้มือนี่แหละครับกดลงไปให้กระจายทั่วๆดีครับ เกลี่ยให้พอเรียบดีเท่าๆกันครับ ผมใช้แยมค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าเกือบจะหมดกระป๋องเลย ก็ว่าได้ครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำส่วนประกอบของอัลมอนด์เมอแรงที่อยู่ด้านบนนะครับเราควรจะชั่งน้ำตาลไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยเราใช้น้ำตาลทั้งหมดสองร้อยสี่สิบกรัมครับหลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆตีไข่ขาวพอไข่ขาวเริ่มฟูแล้วค่อยๆหยอดน้ำตาลลงไปทีละนิดจนหมดครับ ตีจนไข่ขาวมีลักษณะตั้งยอดดีแล้วเราก็โรยผงอัลมอนด์ลงไปละล่อมให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ต้องเป็นอัลมอนด์ดิบนะครับเพราะว่าเราต้องนำเขาเข้าอบอีก อ้าวสวยแล้วครับเตาอบพลก็พร้อมแล้วเข้าอบเป็นเวลาสามสิบนาทีครับ โอ้ว้าว หน้าเมอแรงสวยมากเลยครับ ผมก็จะค่อยๆถอดพิมพ์เข็มขัดออกก่อน ตอนนี้เราเอาวงแหวนด้านข้างออกนะครับแล้วเราก็พักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนที่จะใส่ฐานเค้กสวยๆแล้วก็ตัดชิมกันครับ จานออกครับ ก็จะเป็นรอยไอซิ่งกลมๆนะฮะสตรอเบอรี่นะครับเพื่อล้อกับตัวแยมที่อยู่ภายด้านใน เรียบร้อยแล้วครับสวยงามง่ายๆครับและนี่ก็คือเค้กแยมสตรอเบอรี่และอัลมอนด์ครับ
สนับสนุนโดย อุปกรณ์ทำความสะอาดในครัวเรือน โพลีไบรท์ หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
ของหวานๆเมนูสุดท้ายเราจะทำพายกันครับพายตัวนี้ไม่ต้องใช้พิมพ์หรือใช้จานชามอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับพายตัวนี้มีชื่อว่ากาแลตครับกาแลตวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยนะครับจะเป็นไส้แอปเปิลกับบลูเบอร์รี่ซึ่งรสชาติเข้ากันได้ดีทีเดียวนะครับและตัวนี้ก็คือกาแลตพายแอปเปิลบลูเบอร์รี่ครับเวลาที่เราใช้เครื่องบดสับนะครับเขาจะมีไอตัวเนี่ยครับเป็น ใบมีดที่คมๆกับเป็นใบมีดที่เป็นพลาสติกใบมีดที่เป็นพลาสติกอันนี้แหละครับเอาไว้ตีให้แป้งเข้ากันได้อย่างดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาเตรียมส่วนประกอบกันเลยแล้วกันนะครับผลก็จะชั่งแป้งสาลีอเนกประสงค์ขึ้นมาก่อนสองร้อยยี่สิบกรัมครับแล้วก็ใส่น้ำตาลตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยเนยขาวสามช้อนโต๊ะส่วนเนยเย็นเราก็ตัดเขาให้เป็นก้อนใส่ลงไปเจ็ดสิบห้ากรัมครับแล้วผมก็ใส่ส่วนประกอบทุกอย่างนะครับลงไปในเครื่องครับ นอกจากส่วนประกอบเหล่านี้แล้วนะครับเรายังต้องใช้น้ำเย็นด้วยครับคนตวงน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แช่ไว้ครับครับ ตัวใบมีดพลาสติกนะครับก็จะทำหน้าที่ทำให้ส่วนผสมของทุกอย่างพอเข้ากันดีครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะฮะโดยตรงนี้เราจะมีช่องใส่น้ำได้ครับ พอแป้งมีลักษณะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับ เราก็หยุดเดินเครื่องได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวแป้งโดเนี่ยนะครับออกมาจากโถผสมครับ หลังจากนั้นนะครับเราแผ่ให้เป็นแผ่นแป้งบางๆครับการที่แป้งมีลักษณะที่บางนะครับเวลาที่เรานำไปแช่เย็นแป้งของเราก็จะแข็งตัวขึ้นเร็วนะครับและเวลารีดเราก็ไม่ต้องรีดนานด้วยครับเพราะว่าแป้งบางอยู่แล้วครับนำไปพักในตู้เย็นประมาณสิบนาทีก็พอแล้วครับในระหว่างนี้นะครับเราวอร์มเตาอบไว้ที่สองร้อยองศาเซลเซียสแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้พายกันเลยดีกว่าครับไส้แอปเปิลบลูเบอรี่ของเราพลใช้เป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้นะครับแล้วถอดใจของแอปเปิลออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามใส่ลงในชามผสมครับ หลังจากนั้นก็ควรจะบีบน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อกันไม่ให้แอปเปิลของเราสีคล้ำขึ้นครับใส่บลูเบอร์รี่ตามลงไป หลังจากนั้นผมก็ผสมน้ำตาลทรายแดงหกสิบกรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์สองช้อนโต๊ะแล้วก็ผงอัลมอนด์ป่นสี่สิบกรัมเข้าด้วยกันครับ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วเราก็พักไว้ระหว่างนี้นะครับแป้งพายของผมที่แช่ตู้เย็นไว้ใช้ได้แล้วครับ เรารีดแป้งบนกระดาษไข่เลยครับใช้กระดาษไข่สองแผ่นครับ ผมอยากจะให้ตัวแป้งของผมเนี่ยนะครับมีเนื้อของเกล็ดน้ำตาลอยู่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแล้วลอกกระดาษออกนะครับ โรยน้ำตาลครับเลือกใช้เป็นน้ำตาลเกล็ดใหญ่ๆนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็เอากระดาษทับลงไปอีกทีหนึ่งครับแล้วก็รีดให้เม็ดน้ำตาลติดกับแป้งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะยกแป้งทั้งแผ่นเนี่ยครับวางลงบนถาดอบโดยให้ด้านที่มีน้ำตาลอยู่ติดกับถาดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดผิวของด้านบนออกครับนำตัวไส้ที่เราเตรียมไว้นะครับตอนนี้ผมก็จะใส่ส่วนประกอบตรงนี้ฮะ ของแห้งลงไปเคล้ากับผลไม้ทั้งหมดให้เข้ากันครับแล้วก็ตักลงตรงกลางตัวแป้งครับ กาแล็ตของเราสวยแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะนำเข้าอบนะครับผมจะตอกไข่หนึ่งฟอง ผสมกับครีมเล็กน้อยครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันดีครับ นำไปกรองเล็กน้อยนะครับ ทารอบๆตัวกาแล็ตของเราครับ แล้วพลก็โรยด้วยน้ำตาลนะครับตัวเดียวกับที่เราโรยบนแป้งพายครับแต่มาโรยบนหน้าผลไม้ของเราครับ นำกาแล็ตเข้าอบเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะตักขึ้นมาใส่บนฐานเค้กหรือใส่บนจานนะครับเราจะต้องคอยให้กาเลตเย็นตัวลงนิดนึงถ้าเราเคลื่อนเขาตอนนี้อาจจะหักหรือแตกได้ง่ายครับ โรยด้วยไอซิ่งครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยบลูเบอร์รี่สดอีกเล็กน้อย จะรับประทานเปล่าๆหรือจะรับประทานกับไอศครีมวานิลาก็เข้ากันดีนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งของหวานๆที่พลนำมาฝากกับกาแล็ตพายแอปเปิลบลูเบอร์รี่ครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของของหวานๆที่พลนำมาฝากกับสองวันที่ผ่านมานะครับหวานๆไว้ก่อนเป็นดีครับทานของหวานแล้วก็อย่าลืมพูดจาหวานๆกับคนที่คุณรักด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ